ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รุจิChannel ทุกท่านครับ วันนี้ก็ วันสุดท้ายนะครับ เก็บงานของโคกหนองนา อันนี้ทำเป็นโคกครับ โคกหนองนา อันนี้ขุดหนองครับ พูดตรงๆก็ขุดหนอง หนองตรงนี้ก็ลึกประมาณสามเมตรกว่า สามเมตรกว่าครับ ชั้นเดียวไม่มีตะพัก เพราะตรงนี้ ไอ้จุดจุดเนี้ยเป็นหินก้อนใหญ่ครับ เป็นหินศิลาแลงก้อนใหญ่เลยตรงนี้นะฮะ ผมต้องหยุดเว้นไว้ โอ้ทีแรกว่า <laughs> เต็ม ถ้าเต็มเนี่ยขุดมาได้นะ จบเลย โอ้ ก้อนใหญ่มาก นะตรงนี้ นี่ก็เพิ่งแต่งเสร็จครับสองวันกว่า ทำอยู่สองวันกว่าๆยาวประมาณยี่สิบห้าเมตร โอ้ไม่เห็นนะ แดดแรงมาก วันนี้แดดแรงมาก อ่ะตรงนี้นี่ ทำเป็น บ้านนะฮะจะทำเป็นบ้าน สูงเข้ามานิดหน่อยเนาะ วันนี้ทำโดย เจ้าบ๊อบแคทครับตรงนี้ตัวนี้ ครับ เจ้าแบทบ๊อบแคท อี ห้าห้า แซด ครับ นี่ก็ตกแต่งเสร็จสรรพเรียบร้อย นะฮะ ทีแรกเขายังบอกว่าอ่าไม่ไม่ได้เอา อ่า ดีเดย์มากมายนะแล้วก็เราปรับ ให้มันพอใช้ได้อย่างเงี้ยเขาบอก ไหนๆก็ลงไปแล้วนะ อ่าแต่นี้เขาเหมาเหมาให้เรา ไม่ได้เอาเป็นวันอ่า แล้วก็ทำเต็มที่ อ่าก็จบ อย่างสวยงามนะครับ อ่าไม่มีตะพักไม่มีเล็บนะครับอ่าผมจะบอกให้เขาอ่าตรงนี้ต้องทำ อ่าเป็นอ่าปลูกต้นไม้กันไว้เพราะว่าตรงนี้ทำเป็นเล็บก็ยาก ทำเป็นตะพักก็ยากเพราะว่ามันมี พอดินไม่พอหนึ่งละ ถ้าทำเป็นตะพักดินมันก็จะ เอ่อไปคาอยู่ตรงนั้นอีกเยอะเพราะว่าตรงนี้ ส่วนส่วนที่เราเห็นตรงนี้มันเป็นอ่างอ่างเดิมเขาจะถมอ่างตรงนี้แล้วมาขุดตรงนี้ใหม่ตัวนี้เป็นตัวขุดใหม่ อ่าขุดตัวนี้นะฮะอ่างตัวนี้มันยาวจากนู่นนะไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวดำเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันยาวมานี่เลยนี่ เนี่ยมาจนถึงมุมนี่นะเนี่ยเรามาถมตรงนี้เราผมต้องมาขุดใหม่ตัวนี้เพื่อจะเอามาถม <laughs> อ่าตรงนี้ครับ อ่าก็คือ มันต้องใช้ดินเยอะนะ ใช้ดินเยอะ โอ้โหทีแรกเขาจะถมตรงโน้นอีกนะอ่าจะเอาเอาตรงอย่างเดียว ถ้าตรงอย่างเดียวนะต้องถมอีกโอ้โหเป็นหลายหมื่นนะ เยอะแยะอ่าผมก็อ่าพอดีเขาเปลี่ยนแนวอ่าเอาเป็นตัว L อ่าตัว L ก็โอเคเลยถ้าตัว L เข้าทาง อ่าถ้าตัว L เข้าทางถ้าไม่เอาตัว L นะถ้าให้ให้เต็มตัวนี้นะ ดู โคตรลึกอ่ะ อ่าทีแรกเขาจะเอาตรงเลยนะเอาตรงนี้เลยอ่าตรงนี้ตรงไปนู่นเลย อ่าถ้าตรงอย่างเงี้ย จบเลย <laughs> อ่าพอดีจะมาเจอหินตรงนี้อีกอ่าไม่มีดินมาโปะอีกอ่า ไม่เต็มยังไงก็ไม่เต็ม อ่าก็เลยทำเป็น อ่า ตัว L อย่างนี้ อ่าก็ดีไปอย่างก็สวยไปอีกแบบ นะครับ แล้วแต่ว่าเจ้าของจะชอบหรือไม่ ครับ อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ เดินทางกลับแล้วครับ โอเคครับวันนี้ก็ อัปเดต ในเรื่องของการทำงาน ในวันนี้ครับในปีใหม่นี้ก็ขุดหนองเนี่ย <laughs> เป็น หนองแรกนะถ้างานอื่นนะเยอะแยะ งานปรับที่ปรับทางเยอะแยะ แต่ขุดหนองเนี้ยมีกำลังมี หลังจากนี้ก็ จะมีเคลิ่งอีกที่หนึ่งครับจะต้องไปเคลิ่ง ที่น้ำบ่อหลวง นะ ครับ ครับผมก็ ขอขอบคุณทุกคนคนครับที่ติดตาม รุจิ Channel แล้วก็ Facebook ต้านภัยหนาวทุกท่านครับผม ครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ